นายกรัฐมนตรีตรวจราชการที่จังหวัดสกลนครนะคะ ติดตามนโยบายรัฐบาลในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ค่ะ มีกำหนดการเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสกลนคร ในเวลา 7 นาฬิกานะคะ ไปถึงจังหวัดสกลนครในเวลา 8 นาฬิกา แล้วก็เดินทางด้วยขบวนรถยนต์นะคะ ไปยังโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรตำบลพันนาอำเภอพันนานิคม เพื่อตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าการเป็นศูนย์กลางสมุนไพร จากนั้นเวลา 10 นาฬิกานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ จะเดินทางไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูฏานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยยางเพื่อตรวจเยี่ยมโครงการพระราชดำริของจังหวัดสกลนคร จากนั้นช่วงบ่ายนะคะ จะออกเดินทางไปยังศูนย์ศึกษาพัฒนาภูฏานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปยังบ้านท่าเยี่ยมตำบลโนนหอม เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการด้านเกษตรมูลค่าสูง และพบปะให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนภูไทย กลุ่มผู้เลี้ยงโคขุนพลยางคำ ก่อนเดินทางกลับ นายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางไปยังวัดป่านาคนิมิตรตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ และเดินทางไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลธาตุเชิงชุม จากนั้นจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในเวลา 18 นาฬิกาสำหรับเป้าหมายการตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะ เพื่อติดตามการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล เรื่องการขจัดความยากจน และการพัฒนาคนทุกช่วงทุกวัยของจังหวัดสกลนคร แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายที่ส่งผลให้จำนวนประชากรตามเป้าหมาย TPMAP ของจังหวัดสกลนครมีแนวโน้มลดลงค่ะ ถ้าหากใครนะคะอยากที่จะพบปะท่านนายกรัฐมนตรีก็สามารถไปรอพบปะได้ตามจุดต่างๆ ที่บอกไปนะคะ